สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สาวคณิตศาสตร์จะมาแนะนำความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์กันนะคะ การบวก ลบ คูณ หารพหุนาม ลุย พหุนามหมายถึงนิพจน์ที่สร้างจากตัวแปรอย่างน้อยหนึ่งตัวและสัมประสิทธิ์ โดยดีกรีของตัวแปรเป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบเท่านั้น เช่น 7xy 1.5x ยกกำลังสองบวก 2y 2z กำลัง3ลบ 4y กำลังสองเป็นต้น เพราะต่างประกอบด้วยตัวแปรอย่างน้อยหนึ่งตัว มีสัมประสิทธิ์และเลขชี้กำลังของตัวแปรเหล่านั้นไม่เป็นลบ แล้วดีกรีของพหุนามคืออะไรล่ะ ดีกรีของพหุนามก็คือ ดีกรีในพจน์ใดพจน์หนึ่งของพหุนาม ซึ่งเป็นดีกรีที่สูงที่สุดในพหุนามนั้น เช่น 3x กำลัง 2 yz ลบ 5x y กำลัง 2z บวก 7x กำลัง 2 y กำลัง 3z กำลัง 4 มีพจน์ 7x กำลัง 2 y y กำลัง 3z กำลัง 4 เป็นพจน์ที่มีดีกรีมากที่สุด คือ มีดีกรีเท่ากับ2บวก3บวก4เท่ากับ 9 ดังนั้นพหุนามนี้ มีดีกรีคือ 9 การบวกและการลบพหุนามทำได้โดยนำพจน์ที่เหมือนกันในพหุนามนั้นๆ มาบวกหรือลบกัน ผลที่ได้จะเป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จ ตัวอย่างเช่น จงหาผลบวกของพหุนาม 4a บวก 7b กับลบ a ลบ b เราสามารถหาผลบวกของทั้งสองพหุนามนี้ โดยนำสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่มีตัวแปรเดียวมาบวกหรือลบกัน ซึ่งจากตัวอย่างจะได้ว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 3a บวก 6b ตัวอย่างที่ 2 เป็นการหาผลลบของพหุนาม 2 พหุนาม เราสามารถทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จเหมือนกับตัวอย่างที่ผ่านมา โดยการนำสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน ซึ่งหมายถึงมีตัวแปรและเลขชี้กำลังเหมือนกัน มาบวกหรือลบกัน ซึ่งจากตัวอย่างจะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 3x กำลังสองลบ 6y กำลังสอง การคูณพหุนามทำได้โดยนำส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์มาคูณกันตามหลักการคูณจำนวนจริง และส่วนที่เป็นตัวแปรนำมาคูณกันโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลัง ตัวอย่างจงหาผลคูณของพหุนาม 3ab กับ ab เราสามารถหาผลคูณของพหุนามทั้งสองนี้ โดยการนำทุกพจน์ของตัวตั้งไปคูณกับตัวคูณ ซึ่งจะได้เป็น 3a คูณ ab ลบ 2b คูณ ab จากนั้นนำสัมประสิทธิ์คูณกันตามสมบัติการคูณของจำนวนจริง ส่วนตัวแปรคูณกันตามสมบัติของเลขยกกำลัง จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 3a กำลัง 2b ลบ 2ab กำลัง 2 ตัวอย่างที่ 4 จงหาผลคูณของพหุนาม x 2y กับ 2x บวก y เราสามารถหาผลคูณของพหุนามทั้งสองนี้ โดยการนำทุกพจน์ของตัวตั้งไปคูณกับทุกพจน์ของตัวคูณ จากนั้นนำสัมประสิทธิ์คูณกันตามสมบัติการคูณของจำนวนจริง ส่วนตัวแปรคูณกันตามสมบัติของเลขยกกำลัง จะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 2x กำลัง 2 ลบ 3xy ลบ 2y กำลัง 2 การหารพหุนามทำได้โดยนำส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์มาหารกันตามหลักการหารจำนวนจริง และส่วนที่เป็นตัวแปรนำมาหารกันโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลัง ดังนี้ กรณีที่ 1 ตัวตั้งและตัวหารมี 1 พจน์ สามารถหาผลหารได้ตามตัวอย่างต่อไปนี้ จงหาผลหารของพหุนาม 35a กำลัง 2 b กำลัง 3 ที่หารด้วย 5ab เราสามารถทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ คือนำสัมประสิทธิ์มาหารกันตามสมบัติของจำนวนจริง ส่วนตัวแปรก็นำมาหารกันตามสมบัติของเลขยกกำลัง จะทำให้ได้พหุนามในรูปผลสำเร็จ คือ 7ab กำลัง 2 กรณีที่ 2 ตัวตั้งเป็นพหุนามมากกว่า 1 พจน์ และตัวหารมีเพียง 1 พจน์ สามารถหาผลหารได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เช่น จากตัวอย่างทำได้โดยการนำ2ไปหารแต่ละพจน์ของตัวตั้ง กรณีที่ 3 ตัวตั้งและตัวหารเป็นพหุนามมากกว่า 1 พจน์ วิธีการหารดังนี้ 1 เรียงดีกรีของพหุนามของทั้งตัวตั้งและตัวหารจากมากไปน้อย 2. ตั้งหารยาวโดยนำพจน์แรกของตัวหารไปหารพจน์แรกของตัวตั้ง ผลที่ได้เป็นผลลัพธ์ของการหาร 3. นำผลลัพธ์ที่ได้คูณตัวหารทุกพจน์ แล้วนำไปลบกับตัวตั้ง 4. ดำเนินวิธีตามข้อ 2 และ 3 ต่อไป จนกระทั่งตัวตั้งเหลือดีกรีน้อยกว่าตัวหาร หรือเป็น 0 5. ตัวตั้งที่มีดีกรีน้อยกว่าตัวหารคือเศษของการหาร ถ้าตัวตั้งเป็น 0 แสดงว่าหารลงตัว ตัวอย่างจงหาผลหารของพหุนามต่อไปนี้ ขั้นแรกแลกดีกรีของทั้งตัวตั้งและตัวหาร โดยเรียงดีกรีจากมากไปน้อย จากนั้นทำการหารยาวโดย 1. นำพจน์แรกของตัวหารไปหารพจน์แรกของตัวตั้ง ในข้อนี้จะได้ผลหารคือ 2x กำลังสอง 2. จากนั้นนำผลหารที่ได้ไปคูณตัวหารได้ผลลัพธ์เป็น 16x กำลัง3บวก 6x กำลังสอง 3. นำผลคูณที่ได้ในข้อที่ 2 ไปลบกับตัวตั้ง ทำวนขั้นตอนนี้ไปจนกว่าตัวตั้งเหลือดีกรีน้อยกว่าตัวหาร หรือเป็น0ซึ่งจากตัวอย่างนี้เป็น0แสดงว่าการหารนี้เป็นการหารลงตัว โดยมีผลหารเป็น 2x กำลังสองลบ 5x บวก 3 การหารสังเคราะห์เป็นการหารพหุนามด้วยพหุนามที่มีดีกรี 1 ซึ่งสามารถหาผลหารและเศษของการหารได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1. เขียนสัมประสิทธิ์ของพหุนามที่เป็นตัวตั้งเรียงกันในบรรทัดเดียว และใส่ค่า c จากตัวหาร x c ไว้ด้านหน้าสุดในลักษณะดังนี้ 2. เริ่มขั้นตอนการหารโดยนำตัวเลขในหลักแรกสุดลงมาเขียนด้านล่างตรงบรรทัดของผลลัพธ์ จากนั้นใช้ตัวหารคูณผลลัพธ์นี้ไปใส่ไว้ใต้หลักถัดไปดังภาพ 3. พิจารณาในหลักถัดไปให้บวกเลขเข้าด้วยกันนำไปใส่ไว้บรรทัดล่าง แล้วใช้ตัวหารคูณผลลัพธ์นี้ไปใส่ไว้ใต้หลักถัดไปอีก ทำซ้ำเรื่อยๆจนครบทุกหลัก 4. ในบรรทัดผลลัพธ์ที่ได้ ตัวเลขในหลักสุดท้ายคือเศษ และตัวเลขที่เหลือด้านหน้าคือสัมประสิทธิ์ของผลหาร ซึ่งเลขชี้กำลังของตัวแปรลดลงไป 1 เสมอ ข้อสุดท้ายลองทำดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ